มาครับมาถึง อี พี นี้ครับเป็นขั้นตอนที่เก้านะครับสำหรับการเผาเบ้าขนมครกนะครับอ่าขั้นตอนนี้ครับก็เป็นขั้นตอนจบนะครับสำหรับการเผาเบ้าขนมครกใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆหลายคนครับได้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนมาถึงขั้นตอนที่เก้านะครับเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าการเผาเบ้าขนมครกใหม่ก่อนที่จะไปใช้งานครับต้องเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นแบบไหนครับถ้าใครดูไม่ทันนะครับก็กลับไปดูคลิปแรกเลยนะครับมาอันนี้คลิปนี้ครับก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆครับก็คือการล้างหน้าเบ้าครับการล้างเบ้าก็คือให้เราใช้แป้งนี่ครับแป้งข้าวเจ้าผสมน้ำธรรมดาครับก็คือแป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยกรัมนะครับและน้ำสี่ร้อยกรัมนะครับผสมเข้ากันครับแล้วก็มาหยอดนะครับอ่ะมาครับตอนนี้ก็เดี๋ยวลุงตู่หยอดแล้วนะครับอันนี้คือเผาเสร็จสิ้นหมดแล้วครับเผาเสร็จทุกขั้นตอนหมดแล้วนะทีนี้เราก็จะมาหยอดนะครับแบบนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะเราต้องล้างหน้าเบ้าก่อนครับก่อนที่จะเอาเอ่อเบ้าพวกเราไปใช้งานนะครับเพราะว่าการล้างหน้าเบ้าเนี่ยมันเป็นเหมือนการอ่าแป้งเนี่ยหยอดเพื่อดูดคราบน้ำเหลืองขึ้นมาครับที่มันเกาะหรือคราบไม่ไหม้เนี่ยที่มันเกาะอยู่เบ้าพกเนี่ยนี่ครับเราก็หยอดให้เต็มเต็มมือแล้วเขย่านะครับนี่นะเขย่าครับเขย่าทั่วๆเบ้านะอย่างนี้นะครับอ่านี่ครับเราก็ปิดไว้อย่างนี้นะอ่าต้องปิดครับเราก็ปล่อยทิ้งครับปล่อยอย่างนี้เลยครับหรือไม่ก็ฝาปิดก็ได้นะครับแต่ถ้าตรงไหนนะครับมันเขย่าไม่ทั่วถึงเราก็เทแป้งไปหน่อยนึงให้มันทั่วๆนะครับนี่นะครับก่อนที่เราจะเริ่มเอาเบ้าไปใช้งานครับหลังจากเผาเสร็จเราจะต้องมาทำแบบนี้ก่อนครับเพื่อนเนาะแล้วก็ดูแล้วก็ทำตามได้กันเพื่อนดูตั้งแต่คลิปหนึ่งจนถึงคลิปที่เก้านะครับเพื่อนก็ทำตามได้เลยแต่ถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่สะดวกหรือพื้นที่จำกัดนะครับไม่มีพื้นที่ทำไม่มีพื้นที่เผานะครับลุงตู่ก็มีบริการให้ครับเผาป้อนพกให้เรียบร้อยครับพร้อมหยอดแป้งได้เลยครับถ้าสนใจเพื่อนก็ทักเข้ามานะครับเผาให้เสร็จเลยครับโดยที่เพื่อนๆครับไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะครับหรือถ้าทำเองก็ได้นะครับดูตามคลิปก็ได้นะอ่าเห็นครับนี่ทีนี้ครับเราก็ปล่อยมันแห้งนะมันแห้งปุ๊บทีนี้เราก็ยกขึ้นมาครับเอาแป้งขึ้นมาปุ๊บทีนี้เบ้าเราก็ใช้งานได้เลยครับหยอดแป้งได้เลยเนาะนี่ครับสำคัญมากครับเพื่อนต้องเผาก่อนนะครับเผาเสร็จแล้วนะครับต้องมาหยอดแป้งล้างหน้าเบ้านะครับถ้าอยากให้ของพวกเราครับทำออกมาดีออกมาสวยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ